แสนหวาน แสนหวาน ฉันเองอะแสนหวาน แสนหวาน
นายมาที่นี่อีกทำไม
แสนหวาน
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่อยากจะฟังคำโกหกของนายอีก
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาโกหกเธอนะ ฉันอยากจะเอาเงินที่ขายน้ำตาลได้เนี่ย มาคืนให้เธอ แสนหวาน ฉันขอโทษนะ
นายคิดว่าเอาเงินมาคืนฉันแล้วฉันจะหายโกรธงั้นเหรอ
ฉันก็ไม่ได้หวังว่าเธอจะหายโกรธหรอก ฉันแค่อยากรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันทำผิดไปอ่ะ
ด้วยการเอาเงินมาคืนเนี่ยนะ นายคิดว่ามันจะชดเชยความรู้สึกของฉันที่มันเสียไปแล้วได้งั้นเหรอ
แต่ว่าแสนหวาน
นายมันก็แค่คนปิ้นปล้อน โกหกหลอกลวงไปวันๆ สมมติทางที่ดีเนี่ยนะนายกลับกรุงเทพไปซะเหอะแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
แสนหวาน แสนหวาน แสนหวานเดี๋ยวแสนหวาน
ปล่อย นี่ กลับไปได้แล้วนะ
แสนหวานเอาเงินไปแสนหวาน
ฉันไม่เอาจะบอกให้นายกลับไปไง กลับไปสิ
แสนหวานฉันขอโทษ
ไอ้วรพัฒน์มันต้องเบี้ยวเราแน่เลยอะจนป่านนี้แล้วยังไม่มีใครติดต่อกันมาสักคนหนึ่ง หายหัวกันไปไหนหมดเนี่ย
ใจเย็นๆเรายังพอมีเวลา เพราะถึงไงฉันเชื่อว่าไอ้วรพัฒน์ไม่กล้าเบี้ยวฉันเป็นหนที่สอง
นี่ ทำไมคุณมัน ถึงได้หลงตัวเองขนาดนี้ฮะ ก็ทำไมคุณถึงชอบคิดว่าตัวเองมีอำนาจพิเศษมีพลังที่ทุกคนต้องยอมสยบให้คุณ คุณคิดว่าตัวเองเป็นใครสไปเดอร์แมนหรือไง
หุบปาก พอ ฉันโกรธไอ้วรพัฒน์คนเดียวพอแล้วยายฉันต้องโกรธเธออีกคนหนึ่งเหนื่อยและเบื่อ ฉันจะให้โอกาสไอ้วรพัฒน์ ถึง6 โมงเย็น แต่ว่าถึงตอนนั้นเงินยังไม่มาถึงฉัน ทุกอย่างเป็นอันแคนเซิล และมันจะ ลงโทษหนักกว่าเดิมเป็น10 เท่า คอยดู
มันสายไปแล้วเจนนี่ ตอนนี้ฉันก็คงไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาหรอก
รับสิคะ
รับยังเจ๊
ยัง
ไม่ต้องโทรมาแล้วนะเจนนี่
กดสายทิ้งบอสกดสายทิ้ง
ไอ้พัด แน่ๆเลยเจ๊ มันหนีนี่แน่ๆเลยอ่ะ
เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงเล่า บอสบอกว่าได้เงินชัวร์
เอาวะวรภัทร ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตัดสินใจแล้วนี่ เป็นลูกผู้ชาย มันต้องยืดอกรับผิด
อะ ข้าว่าเองต้องไปทำอะไรพ่อบุญเกิดแน่ๆเลยเขาถึงได้ซึมไม่พูดไม่จาท่าทางไม่สบายใจแบบเนี้ย
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะพ่อ ฉันไม่ได้ทำอะไรมันซะหน่อย
เกี่ยวสิต้องเกี่ยวกับเองแน่ๆเลย เองต้องไปพูดให้เขาผิดใจแน่ๆเขาถึงได้เป็นแบบเนี้ย ใช่ป่ะ อ่ะ
แกเป็นใคร แกเป็นใคร ก็วรภัทรไง แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกเป็นวรภัทร เพราะฉะนั้น แกก็ต้องทำหน้าที่บุญเกิดให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปสนใจ เอาวะ พอได้เงิน เราก็ไปจากที่นี่ ท่องเอาไว้บุญเกิด ได้เงิน แล้วก็ไปจากที่นี่ซะ ก็แค่นั้น
ได้เงินแล้วก็ไปจากที่นี่ หมายความว่าไงวะ ไอ้บุญเกิด
เฮ้ย แสนหวาน มาได้ยังไงอะ
ฉันก็มาทันได้ยินนายพูดกันละกัน
เฮ้ย พูดอะไร ไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูด
ไม่ต้องมาโกหกเลยนะ ไม่ต้องมาโกหก ฉันได้ยินเต็มสองหู ว่านายพูดบอกว่า พอได้เงินแล้วค่อยไปจากที่นี่ นี่นายคิดจะขายที่ดินจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ เธอเข้าใจผิดนะฟังฉันก่อนนะคือ
ฉันไม่ฟัง ฉันไม่ฟังแล้วฉันก็จะไม่เชื่อใจนายอีก
เฮ้ย
ไอ้คนขี้โกหก ไอ้คนขี้โกหก
เฮ้ยแสนหวานเดี๋ยวแสนหวานแสนหวานจะไป
ปล่อยนะบอกให้ปล่อย
นี่ฟังขอร้องฟังฉันก่อนนะฟังฉันก่อนฉันอธิบายได้
โอ้ย ไม่ฟัง
ฟังแสนหวานเฮ้ย
ปล่อย ไป
แสนหวาน
นายมีอะไรจะแก้ตัวอีกเหรอ
ก็คือฉันอยาก คือว่า
อะไรคืออะไรก็พูดออกมาสิ
คือ
คืออะไร
ที่ฉันพูดไปเนี่ยก็เพราะเธอแหละ
เพราะฉันแล้วฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย
เธอเกี่ยวเลยล่ะ มันเป็น สิ่งที่อยู่ในใจฉันมาตลอด ตั้งแต่ที่ฉันมาเหยียบที่เนี่ย ฉันรู้สึกว่าเธอเนี่ย รังเกียจฉัน ไม่ชอบขี้หน้าฉัน แล้วเธอก็อยากให้ฉันเนี่ยไปจากที่นี่ ฉันก็เลย คิดว่าฉันไม่อยู่ดีกว่า เธอจะได้สบายใจแล้วก็ จะได้มีความสุขไง
แล้วเรื่องเงินล่ะ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ยนะ ฉันเนี่ยไปเล่นแชร์ไว้ที่กรุงเทพแล้วฉันเนี่ยก็อยากจะเปียร์แชร์เพื่อให้ได้เงินมาแล้วฉันก็จะเอาเงินเนี่ย ไปดาวน์รถแท็กซี่ แล้วก็ ฉันก็จะทำอาชีพ แท็กซี่เหมือน ที่เคยทำ แค่นั้นเอง
เดี๋ยวก่อนบุญเกิด แล้วใครบอกนายว่าฉันไม่อยากให้นายอยู่ที่นี่ แล้วใครบอกนายว่าฉันไม่มีความสุข แต่ว่าฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ โทษแล้วกัน ขอโทษที่พูดไม่ดีกับนายเมื่อคืน แล้วก็ขอโทษที่เข้าใจผิดเมื่อกี้ด้วย
รอดแล้ววรภัทร ขอโทษแล้วหายเหรอ
เอ้า
ฮะ
แล้วจะเอายังไงให้ทำยังไงขอโทษแล้วนะ
ให้ทำไงเหรอ นี่เลย เต็มเต็ม มาเลย
เต็มเต็มเลยเหรอ
มาเลย
จัดให้เลยนะ เต็มเต็มเลยนะ
จ้า
เต็มเต็มเลย
โอ้โห
สม
สม
โอ๊ยนี่ปล่อยนะ
เล่นแรงใช่ไหมเล่นแรงใช่ไหมมานี่เลย
ไม่ไป
มานี่เลยมานี่
ก็นายอย่ามาแกล้งฉันก่อนทำไมเรา
มานี่เลย
นี่ปล่อยนะ
มานี่ มานี่
ไม่เอา
ไม่ไปไหน
ไม่เล่น
ไม่เล่นเลยมานี่
นี่มาแกล้งฉัน
มานี่มานี่
ปล่อยด้วย ไอ้บุญเกิดไม่นะ
มาโดน
ไม่เอานะเปียกฉันเพิ่งอาบน้ำมา
น้ำแน่ โดนน้ำแน่
อุ้ย
ไปไหนมานี่ไปไหนแล้วไปไหนโอ้ยโอ้โห
ตาฉัน
โอ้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 มึนเดี๋ยว
มือเหรอ
ฮันแน่ คืนดีกันแล้ว โอ้ย มีความหวังแล้วนะปู่หวานนะ คู่กันแล้วต้องไม่แคล้วกัน โอ
โอ้ยโอ้โห้
ยต่อไปนี้นะ บ้านตาเดียวต้องมีความสุขแน่แน่
ไม่เล่นอ่ะ
โอ้ย
นี่ นี่นะ
มา เว้ย
นางรุ่งฉันซื้อส้มมาฝากแกแหละ เอ้า นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าจะไปไหนเนี่ย
นี่ไม่ต้องถามมากเลย แกบอกพยาบาลนะ ว่าฉันจะออกวันนี้
เฮ้ย แล้วแกไหวเหรอ
นี่ ฉันจะไม่เสียเวลาอีกแล้ว แกรีบโทรไปตามอบตนะ ให้มันมาจ่ายเงินด้วย เราจะไปตามหาบุญเกิดกัน ยังไงวันนี้ ฉันจะต้องหามันให้เจอ